คืนนี้โตเกียวยังไม่มีที่พักนะทุกคน ที่พักยังไม่มีเลย นอนวัดสบอเหมือนแรงนอนวัดสบอ เมื่อแรงนอนวัดสบอเรา ผู้ใดเป็นเจ้าของรีสอร์ท แนะนำในเร็วๆพี่น้อง ตอนนี้น้องหนุ่มมิกเสียงนะครับ ใครอยากฟังเสียงน้องมิกน้องหนุ่มมิกก็ ร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อชมได้สองวันนะ ชมได้สองวันนะแกะประตูแกะประตู ไหนอ่ะ หมดขึ้นหรือยังอ่ะ มาพี่น้อง เมนูสมปิ กินไปเลยเปื่อยกินเขาดูเขาตั้งเวที โอ้ยมือนี่พี่นุ่มมาพี่น้องมือนี่พี่นุ่มมา เสียงไว้นุ่มเช็ค แต่ก่อนทางวงทางวงแรกก็พี่หนุ่มแล้วเป็นคนทำเสียง พี่ไม่ได้วันนี้วันนี้กินเยอะมากเพราะใช้สมองเยอะ ใช้สมองหลายพี่น้องได้กินหลาย เกี่ยวกันบอก ค่าปลาหมดละ ใครสนใจซื้อบัตรกลุ่มปิดคืนนี้นะครับ ดูบรรยากาศการแสดงชมการแสดง บนภูเขา ภูเรือ น้อง เอฟ ซี จะให้ที่พักค่ะ ทักมาหาเฟซส่วนตัวหน่อยเร็ว ทักเข้ามาในเฟซผมน่ะ
สี่ห้าทดสอบเช็คเช็คหนึ่ง
จะพักบอกนะคะ ปิดป้ายไม่รับแขกจะให้น้องๆมาพักฟรี โอเค หลังอ่าวันนี้ตีสองสะดวกไหมครับคุณพี่อัมภัยรีสอร์ทไหนเอ่ย คุณพี่อัมภัยศรีบุรินทร์ พักฟรีใช่ไหมฮะ จำนวนเยอะอยู่นะประมาณ ประมาณสามสิบคนอ่ะได้ไหมฮะนอนกองกันก็ได้ นอนกองกันก็ได้ไม่ไม่ไม่ซีเรียสแต่ว่าว่าจะมีแบบเป็นห้องเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ย มันหลายคนพี่น้อง ถ้าไม่มีจะนอนวัด เพราะดึกแล้วหาที่อยู่หาที่พักไม่มันดึกด้วยไงไม่อยากให้เด็กน้อยลงจากภูเขาไปไง ไม่อยากปล่อยเด็กๆลงภูเขาอยากให้นอนบนนี้ก่อนเดี๋ยวย่านนี้ก่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวผม แคปไปก่อนนะ ให้พักฟรีโอเคขอบคุณนะครับคุณพี่อัมภัยศรีบุรินทร์ เดี๋ยวน้องลงไลน์แล้วทักหาเดี๋ยวพี่นะ